คุณผู้ชมครับถ้ามองว่าการออกแรงสนับสนุนผู้สมัครเลือกตั้งนายกอบจเชียงใหม่ของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรกำลังเป็นการเล่นเกมเสี่ยงคงจะไม่ผิดนักนะครับเพราะท่าทีแบบนี้กำลังถูกจับจ้องว่าเป็นการครอบงำพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะครับ
ค่ะก่อนหน้านี้นายทักษิณก็เขียนเป็นจดหมายนะคะแต่ว่าครั้งนี้ออกแรงถ่ายคลิปพูดภาษาเหนือหวังให้ชาวเชียงใหม่ลงคะแนนให้นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรค่ะ โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับอบจ.นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลบหนีคดีในต่างประเทศโพสต์ Facebook ช่วยผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่ในนามพรรคเพื่อไทยหาเสียงพร้อมการันตีว่านายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรได้เดินทางมาดูไบนำเสนอแนวคิดแล้วมั่นใจว่าจะพัฒนาเชียงใหม่ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็โพสต์ข้อความพร้อมจดหมายที่เขียนด้วยลายมือสนับสนุนนายพิชัยและตัดพ้อนักการเมืองบางคนรวมถึงสมาชิกพรรคที่ลาออกไปท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเกี่ยวข้องกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และนายจตุพรพรหมพันธ์ที่ไปช่วยคู่แข่งนายพิชัยหาเสียงคือนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์ผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่ในนามกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม และจากปฏิกิริยาของนายทักษิณนี้กกต.ให้สัมภาษณ์ยืนยันที่จะตรวจสอบในข้อกฎหมายทั้งในแง่การช่วยหาเสียงที่เขียนห้ามเฉพาะบุคคลแต่บุคคลทั่วไปก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหาเสียงส่วนคำร้องว่ากระทำการครอบงำพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็รับไว้พิจารณาแล้ว
ก็ต้องเข้าสู่คณะกรรมการตรวจสอบก่อนนะฮะไปพิจารณาดูก่อนว่ามีมูลหรือไม่มีมูลอย่างไรนะฮะแล้วต้องเข้าในส่วนของคณะกรรมการตามกฎหมายที่เรามีอยู่นะครับว่าเมื่อได้ผลการพิจารณาออกมาแล้วเนี่ยเราถึงจะมาแจ้งให้ทราบว่าเป็นยังไงนะครับ
แต่ถ้าดูตามข้อกฎหมายแล้วอะค่ะเบื้องต้นจากพฤติกรรมในลักษณะนั้นนะคะ มันเข้าข่ายหรือว่าสุ่มเสี่ยงในทางครอบงำอะค่ะ
เอ่อ ก็ยังยังไม่ได้ฮะยังยังตีความไม่ได้เพราะมันยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างมันจะต้องให้ คณะกรรมการสืบสวนไต่สวนเนี่ยลงไปตรวจสอบในรายละเอียดเพราะบางทีเวลาพูดออกข่าวสื่อมวลชนเนี่ยคือพูดสั้นๆแล้วก็ทางพวกเราก็ไม่รู้ว่าลึกๆจริงๆมันเป็นยังไงอันนี้เราจะต้องมีคณะคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนเนี่ยลงไปตรวจสอบเรื่องนี้
และเหลืออีกสามวันก็จะถึงวันเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบจ.แล้วนะคะกกต.จัดงานบิ๊กเดย์รณรงค์เชิญชวนประชาชนกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายใต้แคมเปญ ยี่สิบ ธันวากลับบ้านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นอย่างสุจริตโปร่งใส ขณะที่กระทรวงมหาดไทยตั้งศูนย์เฉพาะกิจสนับสนุนงานการเลือกตั้งส่วนกรมการขนส่งทางบกการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมอำนวยความสะดวกการเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ